ละครชีวิตเรื่องน้ำตาเมียแต่งตอนที่สอง นี่คุณแม่หยุดยุ่งเรื่องของผมกับลิลลี่ได้ไหมครับ พวกเราจะจัดการกันเอง นั่นน่ะสิคะ ท่านไม่ยอมหยุดต่อว่าฉันสักที ฉันมาก่อนคุณนิชาแท้ๆ นั่นน่ะสิครับ ผมตามใจคุณแม่แล้วนะ ฉันมาก่อนแต่กลับไม่ได้แต่งกับคุณ ผมกับลิลลี่ทำอะไรก็ผิด ผมไม่เคยแตะต้องนิชาเลยสักครั้ง ก็ลองแตะต้องเธอดูสิ ฉันเอาเรื่องคุณแน่ ใจเย็นนาผมว่าเราออกไปหาอะไรกินกันดีกว่า อยู่ที่บ้านก็น่าเบื่อ ดูคุณกับเมียผมสิ แตกต่างกันราวฟ้ากับดิน แบบนี้จะให้ผมแตะต้องเธอลงได้ยังไงกัน จากนี้ไปคุณก็มาที่บ้านหลังนี้ไม่ต้องสนใจใครหรอกนะ ผมตามใจคุณแม่มามากแล้ว คราวนี้ผมจะทำเพื่อตัวเองบ้าง นี่มันจะเกินไปแล้วนะคุณเข็ม คุณไม่ไว้หน้าเมียแต่งอย่างฉันบ้างเลย เมียแต่งอย่างนั้นหรอ เมียแต่งที่เขาไม่ได้รักเนี่ยนะ น่าภูมิใจตรงไหน ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถึงฉันจะไม่ได้แต่งงานกับเขา แต่เขาก็โทรไปบอกรักฉันทุกวัน ไม่เหมือนคุณหรอก ได้เข้าไปแต่ตัวแต่ไม่ได้หัวใจ เราไปกันเถอะค่ะที่รัก เสียเวลาพูด น่ารำคาญ ตอนนี้นิชารู้สึกเหมือนคนไร้ค่า เธอเป็นเมียแต่งของเขาที่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่เข็มกลับทำเหมือนเธอเป็นแค่อากาศ จากนี้ไปเธอจะทำเพื่อตัวเองบ้าง ในเมื่อเข็มยังทำตามใจตัวเองบ้าง ทำไมตัวเธอจะทำไม่ได้ หญิงสาวมองหาทางที่จะเพิ่มความสุขให้ตัวเอง จะไม่จมปลักอีกต่อไปแล้วนางนั่นพาเข็มออกไปแล้วอย่างนั้นเหรอลูก หืม ผู้หญิงอะไร หน้าด้านที่สุด มันมองไม่เห็นหัวแม่เลยนะ ทั้งตาเข็ม ทั้งนางผู้หญิงคนนั้นนั่นแหละ แต่หนูไม่ต้องห่วงนะ แม่จะจัดการให้อยู่หมัดเลยล่ะ ไม่เป็นไรหรอกนะคะคุณแม่ หนูรู้แล้วว่าหนูควรทำยังไง หนูคิดว่าจะจ้างสาวรับใช้สักคนเอาไว้ทำงานบ้านแทนหนู และตัวหนูก็จะหันมาดูแลตัวเอง หนูจะไม่แต่งตัวซ้ำซ้อแบบนี้อีกแล้ว ตอนสาวๆหนูแต่งตัวยังไงหนูก็จะทำแบบนั้น ดีแล้วจ้ะดีแล้ว ก็แม่เคยบอกหนูแล้วไงว่าไม่ต้องทำงานบ้าน เงินทองเรามีเยอะแยะ จะจ้างคนสักกี่คนก็ย่อมได้ แต่แม่ก็รู้ว่าหนูอยากจะทำทุกอย่างเพื่อสามี เพื่อแม่และบ้านของเรา แม่ของเขมเห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลงของนิชา ท่านคิดว่าหากนิชาแต่งตัวสวยขึ้น เขมก็อาจจะเปลี่ยนใจ อย่างน้อยเขมก็จะต่อว่านิชาไม่ได้แล้ว ว่าเธอแต่งตัวเป็นยายเพิง ไม่เหมาะสมที่จะเป็นเมียของเขา ส่วนนิชาเธอก็จะตั้งใจเด็ดเดี่ยว ว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองในครั้งใหญ่ สิ่งแรกที่ต้องทำคือการหาสาวรับใช้ที่ดี เพื่อที่จะได้จัดการงานบ้านทุกอย่างแทนเธอ นับตั้งแต่วันนั้นก็เป็นเวลาสามวันแล้ว ที่เข็มออกไปกับลิลลี่ แล้วเขาก็ไม่กลับมาอีกเลย ถึงแม้ว่านิชาจะนอนร้องไห้ทุกคืน แต่ว่าเธอก็สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ หญิงสาวหวังว่าเธอคนใหม่นี้ จะดึงรั้งใจของเข็มได้ไม่มากก็น้อย บางทีเขาอาจมองเธอมีค่ามากขึ้น เขาไปหลงระเริงอยู่กับผู้หญิงคนนั้น สามวันสามคืนแล้วยังไม่กลับเลย สงสัยว่าคุณลิลลี่จะไม่ให้เขากลับมาแน่นอน แต่ก็เอาสิ ยังไงที่นี่ก็เป็นบ้านของเขา และแม่ของเขาก็อยู่ที่นี่ จะไม่กลับมาเลยหรือไง อีกสักพักลงไปรับประทานอาหารได้แล้วนะคะ หนูทำไว้บ้างแล้วถ้าหากว่าคุณหิว ว่าแต่วันนี้คุณผู้หญิงของหนูแต่งตัวสวยจังเลยค่ะ สาวรับใช้คนใหม่นี้มีชื่อว่ามาลี เธอเป็นคนบ้านนอกแต่ก็ขยันขันแข็ง เธอเห็นป้ายรับสมัครงานพอดีขณะที่เดินผ่านบ้านของนิชา เราโชคดีที่สุดที่ได้มาทำงานที่บ้านของคุณนิชา คนอะไรใจดีจริงๆ ทั้งสวยทั้งใจดี เราจะขยันทำงานอย่างเต็มที่ ไม่กลัวเหนื่อยหรอก ขอบใจมากนะจ๊ะที่เธอขยันทำงานแบบนี้ หืม อร่อยจังเลย ฉันคิดว่าเธอจะทำเป็นแต่กับข้าวพื้นๆนะ หนูทำได้ทุกอย่างละค่ะ ใน YouTube ก็มีสอน มาลีเข้ามาทำงานและจัดการงานบ้านทุกอย่าง ทำให้นิชารู้สึกสบายใจขึ้น ทำให้เธอมีเวลาดูแลตัวเอง แต่งหน้าสวยๆ ทำผมสวยๆ ไม่ต้องขลุกแต่อยู่กับงานบ้านงานครัว จนผมเผ้ารุงรัง หรือว่าเสื้อผ้าสกปรกมอมแมมเหมือนเคยอีกแล้ว อะไรกันเนี่ย ทำไมคนเร่ร่อนถึงมานอนอยู่ตรงนี้ได้ นี่มันหน้าบ้านคุณผู้หญิงนี่ นี่นายตื่นได้แล้ว มานอนอะไรตรงนี้น่ะ เสียงดังอะไรเนี่ย โอ้ยตื่นมาก็หิวเลย นี่เรานอนอยู่ตรงนี้จนถึงเช้าเลยเหรอเนี่ย นี่นายเป็นคนเร่ร่อนหรอ ถ้าหิวเดี๋ยวฉันจะไปทำไข่เจียวเอามาให้นะ แล้วก็รีบๆไปจากตรงนี้ซะ นี่มันบ้านของคุณนิชา ถ้าเธอมาเห็นนายแล้วก็เธออาจจะกลัวก็ได้ แต่ดูแล้วก็น่าแปลกนะ นายแต่งตัวออกจะดูดี ทำไมถึงเป็นคนเร่ร่อนได้ล่ะ น่าสงสารจัง ใครบอกว่าฉันเป็นคนเร่ร่อน ฉันเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ เมื่อคืนไม่มีใครมาเปิดประตูเลย โกหกเก่งนะนายน่ะ แล้วเธอเป็นใครมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ได้ยังไง พูดมากซะจริง ฉันไม่กลับบ้านแค่สามวัน นี่เมียของฉันเอาใครมาอยู่ด้วยล่ะเนี่ย เป็นพวกโจรหรือเปล่า โอ้ยพูดจาให้มันดีๆหน่อยนะ เดี๋ยวฉันก็เรียกตำรวจเลยนี่ สมอ้างว่าเป็นคุณผู้ชายบ้านนี้อย่างนั้นหรอ ถ้าใช่แล้วทำไมถึงมานอนอยู่นอกบ้านล่ะ พูดมากแบบนี้ฉันไม่ให้กินไข่เจียวแล้วนะเจ้าคนเร่ร่อน ก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่ใช่คนเร่ร่อน ทำไมฉันต้องอธิบายอะไรให้เธอฟังด้วยเนี่ย คุณผู้หญิงคะ เรียกตำรวจเลยดีไหมคะ เธอเอาใครมาอยู่บ้านเนี่ยนิชา พูดไม่รู้เรื่อง ใจเย็นๆจะมาลี ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่คนเร่ร่อน แต่ว่าเขาเป็นสามีของฉันนั่นแหละ ไม่กลับบ้านมาสามวันแล้ว อะไรนะคะแย่จัง มาลีเห็นเขานอนอยู่ตรงนี้ก็เลยเข้าใจผิดค่ะ ว่าแต่ทำไมเขาถึงไม่กลับบ้านกลับช่องล่ะคะเนี่ย คุณผู้ชายเขามีผู้หญิงอีกคนน่ะ ฉันจำเป็นต้องบอกเธอไว้ เผื่อว่าผู้หญิงคนนั้นมา เธอจะได้ปฏิบัติต่อเขาถูก ผู้หญิงคนนั้นชื่อลิลลี่นะ เธออย่าไปก้าวร้าวกับเขาเชียวล่ะ เมื่อมาลีได้รู้เรื่องนี้ ก็ทำให้เธอรู้สึกสงสาร คุณผู้หญิงของเธอ มาลีคิดว่าคนดีๆแบบคุณผู้หญิงไม่น่าต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ แล้วนี่คุณเป็นบ้าอะไร ลุกขึ้นมาตัดผมแต่งตัวสวย คิดเหรือว่าผมจะชมคุณน่ะ ยังไงคุณก็สู้ลิลลี่ไม่ได้หรอกนะ ต่อให้คุณสวยเหมือนนางฟ้า ผมก็ไม่มีทางรักคุณ แย่ชะมัดผมเพิ่งเสียอารมณ์ กับคนรับใช้ใหม่ของคุณก็ต้องมาเจอหน้าคุณอีก นี่คุณพูดเกินไปแล้วนะ ฉันเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อตัวฉันไม่ใช่เพื่อคุณ อย่างนั้นเหรอ ถ้าคุณไม่ได้แต่งตัวสวยเพื่อผม แล้วคุณจะแต่งไปเพื่ออะไร คุณอย่าคิดว่าคุณแม่ให้ท้ายคุณ แล้วผมจะทำอะไรไม่ได้นะ ผมจะให้ลิลลี่มาที่บ้านนี้ทุกวัน ทำให้คุณเสียใจ บีบคั้นให้คุณออกไปจากชีวิตของผมซะ เคไม่เคยรักษาน้ำใจนิชาเลยสักครั้ง เขาเอาแต่ต่อว่าเธอและมักจะใช้ถ้อยคำต่างๆทำให้นิชาเสียใจ นี่ถ้าเธอไม่รักเขาก็คงเลิกไปนานแล้ว หึมทำเป็นแต่งตัวสวย แต่ว่าเธอก็ดูสวยขึ้นจริงๆนะ แต่ยังไงก็สู้ลิลลี่ไม่ได้หรอก ทั้งสาวทั้งสวยกว่า เราไม่ได้เข้าบ้านตั้งสามวัน นึกว่าเธอจะหนีไปแล้วซะอีก ไม่รู้ว่าเธอจะทนทำไม ในเมื่อเราไม่ได้รักเธอเลย นี่กลับมาบ้านได้แล้วเหรอพ่อตัวดีฮะ ไปขอโทษหนูนิชาเมียแกหรือยังล่ะ ทำให้เธอเสียใจตลอดเลยนะ ทั้งที่เธอพยายามทำดีกับแก ขอโทษทำไมผมไม่ได้ทำอะไรผิด หายไปตั้งหลายวันเนี่ยนะ ผมไปอยู่กับคนที่ผมรักไง แกนี่แย่จริงๆ ผมไปอยู่กับลิลลี่มานะแม่ มีความสุขมากเลย เห็นไหม ไม่เห็นหน้ากันแค่ไม่กี่ชั่วโมง เธอก็ส่งข้อความมาบอกรักผมแล้ว เธอน่ะไม่ได้เย็นชาเหมือนนิชาหรอกนะแม่ ผู้หญิงแบบนั้นน่ะ ที่เข้ามาพัวพันกับแกก็เพราะว่าแกมีเงิน ทำไมแม่จะไม่รู้ เขาพูดต่อหน้าแม่ด้วยซ้ำ ใส่ร้ายเธออีกแล้วนะแม่ ทำไมไม่มองเธอเป็นคนดีบ้างล่ะ เดี๋ยวผมจะเก็บกระเป๋า แล้วก็ไปอยู่กับลิลลี่สักหนึ่งเดือน ดีไหมครับแม่ ดูซิว่าครั้งนี้นิชาจะทนได้ไหม ที่ผ่านมาผมทำตามใจคุณแม่มาตลอดแล้วนะ ครั้งนี้ถึงคราวผมต้องทำเพื่อตัวเองบ้าง ถ้าเธอทนได้ก็แล้วแต่เธอ ถ้าแกออกไปแล้วไม่กลับมาที่บ้านอีกแบบนี้ แม่จะยกมรดกให้นิชา อะไรนะครับ แม่ทำแบบนี้ไม่ได้นะ แม่จะรักลูกสะใภ้มากกว่าลูกชายตัวเองได้ยังไง แบบนี้ผมไม่ยอมนะ ถ้าอย่างนั้นก็หัดทำตัวเป็นสามีที่ดีบ้างสิ แม่ของเคมรู้ดีว่า หากใช้ไม้นี้กับลูกชายเมื่อไร เขาก็ต้องยอมเมื่อนั้น เพราะถ้าหากว่าต้องเสียลูกสะใภ้ที่ดีอย่างนิชาไป ท่านก็ไม่มีวันยอมรับลิลลี่แน่นอน ส่วนเขมก็ต้องจำใจทำตามที่แม่บอก แต่คนอย่างเขาทนอึดอัดได้ไม่นาน ต่อให้ทำตัวดีก็ได้แค่สักพักเท่านั้น